รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ภาควิชาวิศวกรรมวัสดุและโลหการ มทรธัญบุรีดำเนินโครงการส่งขยะคืนชุมชนเทศบาลบึงสนั่นรักถ่ายทอดความรู้สู่การจัดการขยะและรีไซเคิลฝาขวดน้ำ
ภาควิชาวิศวกรรมวัสดุและโลหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ดำเนินโครงการส่งขยะคืนชุมชนเทศบาลบึงสนั่นรัก ณ เทศบาลบึงสนั่นรัก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการขยะ และการรีไซเคิลฝาขวดน้ำ เอช ดี พี อี นำไปขึ้นรูปเป็นแผ่นพื้นทางเดินและอิฐตัวหนอน ที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ในชุมชนได้จริงโครงการนี้ไม่เพียงช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้ชุมชนได้เรียนรู้กระบวนการรีไซเคิล ตั้งแต่การคัดแยกขยะไปจนถึงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่า สร้างความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ ซึ่งชุมชนสามารถนำความรู้นี้ไปต่อยอดเป็นอาชีพ สร้างรายได้จากขยะพลาสติก และมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนผู้ที่สนใจด้านการจัดการขยะและการรีไซเคิลฝาขวดน้ำ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Engineering อาร์ เอ็ม ยู ที ที อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ